ชาวแขวงอุดมไซได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วม หนักที่สุดในรอบ สามสิบเจ็ด ปีพี่น้องเห็นแล้วเป็นตาเห็นอกเห็นใจเป็นตาสงสารเมื่อถิ่นฐานบ้านเกิดเฮือนซานต้องถูกน้ำพัดหนีบ่มีบ่อนอยู่บ่อนกินอ่ะเอาไปเบิ่งนำกัน สบายดีพี่น้องป้องปายสบายดีพี่น้องชาวลาวพี่สบายดีพี่น้องชาวไทยที่ฮักแพงหมดทุกคนมาพบกับสมจิตละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟังมื้อนี้ก็จะเป็นการอัปเดตสถานการณ์บ้านเมืองทางสปปลาวของพวกเราโดยเฉพาะทางแขวงอุดมไซช่วงนี้คือดังพี่ๆน้องๆได้รับรู้นำกันว่าเป็นช่วงฤดูฝนและภัยน้ำท่วมนี่ก็เห็นอยู่เป็นประจำเห็นอยู่ตลอดโดยเฉพาะอยู่เห็นช่วงแล้วหลังนี้ก็มีอยู่ทางนครหลวงเวียงจันทน์ที่มีน้ำขังอยู่ตามเส้นทางต่างๆเส้นทางด่วนเวียงจันทน์หาวังเวียงการน้ำท่วมทางแต่ก็บ่ถึงขั้นว่าจะเสียหายจนเฮือนซานถูกพัดไปกับสายน้ำแต่ว่าชาวแขวงอุดมไซเมื่อวานนี้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแบบหนักที่สุดในรอบสามสิบกว่าปีประมาณสามสิบเจ็ดปีอาซาจื้อได้ละแม่นปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้าและรวมแล้วก็ประมาณสามสิบเจ็ดปีที่ชาวแขวงอุดมไซได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในตอนนั้นที่เป็นการจนจนมีเพลงขึ้นมาว่าน้ำท่วมเมืองไซแต่ก็ตั้งแต่นั้นมาก็มีการมีอุทกภัยหรือว่าน้ำท่วมที่บ่หนักปานนี้แต่มาฮอดเมื่อวานนี้ก็ถือว่าชาวแขวงอุดมไซเป็นต้นลำแมนเมืองไซเมืองลาเมืองนาหม้อที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมจนเฮือนซานบานซ่องบ่อนอยู่บ่อนกินบ่อนทำมาหากินถึกพัดถึกเซาะหนีเบิดบางคนที่ทุกข์อยู่แล้วก็แห้งทุกข์ไปกว่าไปเติมอีกย้อนน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากเห็นหลายๆคนเพราะว่าก็เป็นดินเป็นถิ่นฐานที่เคยอยู่สมจิตเคยไปอยู่พุ่นหกปีเคยไปซ่อนเคยไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นแล้วก็มีพี่ๆน้องๆหลายๆคนที่เฮาก็เป็นห่วงเขาเจ้าเห็นสภาพแบบนี้แล้วเขาเจ้าได้ตกในวิกฤตแบบนี้แล้วก็โอ้เห็นอกเห็นใจเนาะก็บ่คิดว่ามันสิหนักปานนี้ขอแสดงความเสียใจไปหยังพ่อแม่พี่น้องทางแขวงอุดมไซขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปไวๆผู้ใดที่บ่หนักก็ดีใจนำแต่ว่าผู้ใดที่หนักๆก็แสดงความเสียใจนำโอ้มาฮอดจุดนี้เราหนักเนาะอันอื่นนี่ก็สิพอใส่ได้แต่ว่าอุปกรณ์อีหยังต่างๆอยู่ในเฮือนก็ยากที่จะกลับคืนมาใส่ได้เพราะว่าบางคนนี่ก็มีแต่เอาโต้รอดเท่านั้นอุปกรณ์นี่ยังก็บ่ทันได้มีเวลาในการค้นออกจากเฮือนเพราะว่าน้ำท่วมมันอยู่ในวงกว้างคือดังที่พี่น้องฮู้แล้วว่าอุดมไซทั้งว่ามันจะอยู่ภาคเหนือของลาวแต่ว่ามันมีแม่น้ำที่ที่ชื่อว่าแม่น้ำกอที่เป็นสายน้ำมันไหลผ่านเนาะไหลผ่านแขวงอุดมไซไหลความผ่านเมืองไซแล้ว เฮือนซ่านประชาชนมันก็อยู่บ่ได้อยู่ต่ำเนาะคันว่าเทียบใส่กับแม่น้ำมันน่ะมันบ่พอเท่าใดน้ำเพิ่มน้ำสูงสระได้ระดับหนึ่งนี่มันก็ท่วมแล้วนะพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้แต่ละปีนี้ก็ก็ท่วมแต่ว่าก็ท่วมคนที่อยู่ในบริเวณใกล้กับสายน้ำแต่ว่าปีนี้นี้คนที่อยู่ทั้งอยู่บนที่สูงแล้วน้ำก็ยังมาฮอดมื้อนี้นี้ก็เห็นหลายๆครอบครัวหลายๆพี่น้องหลายๆคนพากันอนามัยเฮือนซานพากันกวาดขี้ต้มกวาดขี้เหงื่อที่เซาะเข้ามาใส่เฮือนออกอ้อเป็นตาเห็นอกเห็นใจหลายการอยู่ตามสายน้ำมันก็มีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียในกรณีที่น้ำป่าไหลหลากแบบนี้นี่แหละเนาะเฮ็ดให้มีการเสียหายมหาศาลโอ้ก็สุดท้ายนี้ในนามสมจิตในนามส่วนโตขอแสดงความเสียใจมายังชาวแขวงอุดมไซโดยเฉพาะชาวแขวงชาวเมืองไซเมืองนาหม้อเมืองลาที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมในครั้งนี้หวังว่าครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้จะได้ฟื้นตัวไวๆและก็ขอเรียกฮ้อง ขอเชิญชวนบรรดาพี่ๆน้องๆที่อยู่ไกลและไกลพากันช่วยเหลือชาวแขวงอุดมไซผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมตัวนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดให้กับเจ้ามีจิตใจที่จะสู้ต่อมีจิตใจที่จะกลับมาตั้งตนตั้งโตได้ไหมบางคนนี่ก็คือเฮือนไปเป็นหลังเลยบ่ฮู้จักว่าสิอยู่ต่อแนวใดทุกข์แล้วก็ทุกข์ซ้ำเติมไปอีกเนาะเอาสุดท้ายนี่ก็ขออวยพรเด้อชาวแขวงอุดมไซพากันปลอดภัยอยู่ดีมีแห้งก็มีแต่กลับมาตั้งหลักใหม่สู้สนใหม่สิ่งที่เฮาบ่คิดว่ามันจะเกิดสิ่งที่เฮาบ่เคยอยากให้มันเกิดขึ้นแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็มีแต่ตั้งตนตั้งโตใหม่แล้วก็สู้กันใหม่เสียอกเสียใจนำหลายๆเห็นอกเห็นใจนำหลายๆแล้วก็ขออวยพรพี่ๆน้องๆที่ติดตามช่องละบวยบินก็ให้อยู่ดีมีแห้งพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวลาวให้อยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคใดไข้เจ็บช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องน้ำท่วมโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ตามสายน้ำผู้ที่อยู่ตามลำธารก็ขอให้ระมัดระวังเอาเครื่องของไว้ที่สูงถ้าเมื่อใดฝนตกหนักๆติดตามทรัพยากรอากาศว่ามันจะมีพายุหรือจะมีจะมีฝนตกบ่สิก็ต้องได้ระมัดระวังเอาเครื่องไว้ที่สูงตัวใดที่สำคัญก็เอาไว้โดยเฉพาะเที่ยวไปนี่ไปนั้นเราปะเฮือนบ่มีผู้ใดอยู่ก็ให้ระมัดระวังนำกัน นะสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี บ๊ายบาย